วางแผนครอบครัวในการหาบ้านต้องการพื้นที่ที่เพียงพอแต่งบไม่ถึงบ้านเดี่ยว แนะนำหลังนี้เลยค่ะ เนื้อที่ 28 ตารางวา มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สามารถจอดรถในบ้านได้ 1 คัน และแถมแอร์ให้อีก 2 ตัว พร้อมแทงน้ำและปั๊มน้ำให้ด้วย ที่จอดรถปูกระเบื้องให้ใหม่และปิดทึบด้านข้าง ขวามือของเราเป็นเนื้อที่ข้างบ้าน เป็นโซนไว้ตากผ้าได้ และสามารถเดินไปห้องครัวก็ได้ค่ะ ก่อนเข้าไปในตัวบ้านจะเห็นประตู ซึ่งประตูเราใช้เป็นไม้แท้กันเสียงและความร้อนได้ดี เปิดประตูเข้ามาในตัวบ้านจะเจอโถงรับแขกที่กว้าง โปร่งโล่ง โดดเด่นด้วยโคมไฟ chandelier สไตล์โมเดิร์น ติดตั้งไว้ 2 จุด ทั้งโซน Living Room และโซนทานข้าว แสงไฟ warm light ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ดูสิคะกว้างขนาดไหน และห้องเก็บของใต้บันได ภายในปูกระเบื้องทาสีพร้อมติดตั้งไฟให้เรียบร้อย มาดูกันที่ห้องนอนชั้นล่างกันค่ะ กว้างมาก มีหน้าต่าง 2 จุด ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องทำงานก็ได้นะคะ ภายในห้องครัวมีพื้นที่ที่ยาว และเคาน์เตอร์ปูนพร้อมซิงค์ล้างจานให้ สามารถเดินไปเปิดประตูระบายอากาศเวลาทำอาหารได้นะคะ และจุดติดตั้งปลั๊กทั้งสองฝั่งด้านข้างเคาน์เตอร์ ไว้สำหรับตู้เย็นและเครื่องซักผ้า และห้องนี้มีก๊อกน้ำให้ สามารถทำเป็นโซนซักล้างได้เลยค่ะ มาดูบรรยากาศห้องนอนทั้ง 3 ห้องของชั้นบนกันค่ะ แต่เอ๊ะ ลืมบอกไปค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านบัวทองธานีพาร์คตั้งอยู่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ทำเลนี้เดินทางสะดวก ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อเข้าเมืองง่าย ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ทางด่วน และใกล้เซ็นทรัลเวสเกตด้วยนะคะ มาต่อที่ชั้น 2 กันค่ะ ขึ้นมาเราจะเจอห้องน้ำชั้นบนเลย กว้างมาก และห้องน้ำเราเปลี่ยนชุดสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด และขวามือจะเป็นอีกห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้เลย และอีก 2 ห้องด้านบน ห้องด้านซ้ายจะมีหน้าต่าง 1 จุด และอิฐแก้วใส ไว้ให้แสงสามารถเข้าผ่านมาได้ ห้องนี้สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้นะคะ และห้อง Master Bedroom ห้องกว้าง สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เลย มีหน้าต่างและระเบียงทำให้ห้องนอนดูไม่อึดอัด เป็นไงคะ ฟังก์ชันจุกๆ แบบนี้ถูกใจหรือเปล่า และทั้งหมดนี้เพียง 2.59 ล้านบาท เพราะหลังนี้ดีเลยมาบอกต่อ สนใจนัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ